สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่ Temperance นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะมีการ โยกย้ายนะคะ สำนักงานร้านค้า หรือโยกย้ายบ้านอยู่อาศัย อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ รวมถึงนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการ สื่อสาร การเจรจา การพูดคุยนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานนะคะ ที่อาจจะต้องปรับตัวกันนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย ไพ่ Temperance เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหว ฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนที่ชีพจรลงเท้า มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่เปลี่ยนแปลงแล้ว น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธด้วยนะ เป็นไพ่แห่งการปรับตัวนะคะ ไพ่คู่รักนะคะ เข้ามานะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือนะคะ ได้หุ้นส่วนที่ดีนะ หรือมีคนเข้ามานะคะ ทำให้การทำงานหรือการทำธุรกิจหรือชีวิตเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่ามีเรื่องของข่าวดีนะคะ มีงานมงคลนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่มีโอกาสนะคะ ไพ่หกเหรียญนะคะ คือการเงินเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินมาก หรือผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ราชาไม้ธุรกิจการงานนะคะ อยู่ในระดับที่ดีนะคะ บางคนก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเลย ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่ราชาถ้วยนะคะ ในตำแหน่ง บริวารนะคะ คือจะได้บริวารดีนะคะ บริวารใจดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ ไพ่ราชาถ้วยยังเป็นไพ่ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ ก็อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามานะคะ ช่วยเหลือนะคะ หรือช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำให้มีเรื่องของโอกาสนะคะ การงานหรือการเงินที่ดีมากขึ้นด้วย บุตรหลานหรือบริวารลูกน้องเนี่ย ถือว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ตำแหน่งนี้ ไพ่เจ็ดไม้นะคะ การทำงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องลงไปสู้กับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือมีเรื่องของการวิ่งหาลูกค้า หรือการลงไปแข่งขันการประมูลงานแบบนี้นะคะ คือไพ่เจ็ดไม้เนี่ยเป็นไพ่ของคนเก่งคนขยัน ก็มองว่าการทำงานยังประสบผลสำเร็จนะคะ หรือยังมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นเดือนที่จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของการ ธุรกิจนะทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้นะหรือได้รับสิ่งใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นงาน นะคะส่วนในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะคะมองว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะบางคนก็ซื้อบ้านซื้อรถนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะหรือในเรื่องของคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักมันจะมีเรื่องของการเริ่มต้นที่มีความมั่นคงนะคะหรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยตำแหน่งนี้นะยังเป็นตำแหน่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะเป็นเดือนที่ต้องมีเรื่องของความสุขนะคะหรือสร้างในเรื่องของความ รักหรือความสุขใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ ไพ่สิบเหรียญนะคะคือไพ่การเงินที่ดีมากๆนะก็มองว่ารายได้นะยังเข้ามาอยู่นะคือการเงินก้อนใหญ่จะเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะคะทรัพย์สินมีค่าบางอย่างจะเข้ามานะคะ ไพ่อัศวินเหรียญนะคะคือความรู้สึกก็มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนี่แหละนะคะคือต้องการเงินนะคืออัศวินเหรียญในการเงินต้องเป็นหลักจำนวนเยอะขึ้นนะคะคือหลักแสนขึ้นน่ะนะคะก็มองว่าการเงินน่ะนะคะที่ต้องการอาจจะต้องการจำนวนเงินที่ประมาณนี้แหละแสนขึ้นนะคะหรืออาจจะมีความคิดที่อยากจะลงทุนก็ได้นะคะก็มองว่ามีความคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะ ไพ่ห้าเหรียญอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็เป็นไพ่ที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้นะคะหรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่รั่วไหลออกไปนะคะในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะฉะนั้นก็มองว่าการเงินยังต้องรอบคอบในช่วงปลายเดือนนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนเป็นเดือนแห่งการเดินทางเป็นเดือนแห่งการสื่อสารเจรจานะคะหรือการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆจะเข้ามานะคะอาจจะมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นการเงินนะคะก็อาจจะมีเรื่องของความคิดที่จะลงทุนนะหรือมีเรื่องของการเสียเงินออกไปนะคะจากการลงทุนธุรกิจหรือเสียเงินออกไปจากการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานนะคะของคนที่เกิดวันพุธนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วถือว่าการทำงานค่อนข้างโดดเด่นนะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีรวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยก็มองว่าการทำงานก่อนหน้านี้นะคะก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็มีความราบรื่นพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ในช่วงต้นเดือนนะคะการงานมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีเรื่องของการทำงานที่ส่งผลในด้านดีมากๆอาจจะมีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมากขึ้นหรือการเจรจาธุรกิจหรือการเจรจาการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะก็ทำให้การทำงานเนี่ยมีเรื่องของความคล่องตัวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงต้นเดือนด้วยนะคือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมาเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนแล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางด้วยฉะนั้นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานนะคะมีการเดินทางหรือการสื่อสารซึ่งส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ คือการเงินนะคะ หรือในเรื่องของการทำงานเนี่ยผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การสนับสนุนอยู่ แต่ยังต้องระมัดระวังในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ซึ่งหน้าที่จะมีเรื่องของปัญหาการทำงานนะคะ เกิดขึ้นนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในช่วงปลายเดือนนะคะ ไพ่การทำงานของคนที่เกิด วันพุธนะคะ ก็ปรากฏไพ่ราชาไม้ คือมีความโดดเด่นนะ คือหัวค่อนข้างฉลาดในเรื่องของการทำงาน คือบริหารในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือมองหาช่องทางตลาดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้ด้วย คือการทำงานมันต้องมีความขยัน ต้องลงไปสู้ ต้องลงไปแก้ไขนะคะ ต้องเข้าหางานมากๆนะคะ จะทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่ความยุติธรรม ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็จะได้รับความยุติธรรม ในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ก็มองว่าเป็นไพ่การทำงานนะคะ ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะคะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะ มองว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะว่าไพ่สิบเหรียญเนี่ยปรากฏขึ้นนะคะ คือช่วงต้นเดือนเนี่ยการเงินนะอาจจะเข้ามาหมุนเวียนค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดนึง มันจะรั่วไหลออกไปค่อนข้างเยอะในช่วงปลายเดือนนะคะ หรือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ แต่ถ้าเรามองไพ่เหรียญเนี่ยนะคะ คือ มีทั้งสิบเหรียญ มีทั้งหกเหรียญนะคะ แล้วก็มีห้าเหรียญ มันเป็นไพ่การเงิน ถ้าปรากฏไพ่ห้าเหรียญอย่างเดียวนะ คือการเงินจะแย่ คือค่าใช้จ่ายนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ย มีไพ่สิบเหรียญกับหกเหรียญ มันมีไพ่การเงินที่ดี มันเหมือนมีเรื่องของการลงทุนนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นน่ะนะ ซึ่งอาจจะคุ้มค่าในเรื่องของการลงทุนก็ได้ คือบางคนเนี่ยลงทุนลงไปเพื่อหวังผลอนาคตนะคะ ในเรื่องของอ่าการเงินนะ หรือในเรื่องของรายได้ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ เกิดขึ้นด้วย คือมันเป็นการลงทุนที่มันจำเป็นน่ะนะคะ แต่ส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของการเงินในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ฉะนั้น การเงินถือว่ายังคล่องตัวอยู่ แต่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด เป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีเรื่องของความรักดีๆนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ เข้ามาให้ได้พัฒนานะคะ ก็เป็นความรักที่อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน ฉะนั้นจะยังต้องพูดคุยนะ ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ อาจจะพบรักนะคะ กับคนต่างจังหวัด หรือพบรักกับคนต่างชาติก็ได้นะคะ ก็มองว่าเป็นความรักที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะพบรักจากการทำงานเนี่ย น่าที่จะเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นลักษณะ นะคะ ที่เป็นคนทำงานเก่งอ่ะ เป็นคนใจดีนะคะ แล้วบางทีก็อาจจะผิวสองสีก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะ มีข่าวดี มีงานมงคล สามีภรรยานะคะ ก็อาจจะต้องปรับความสัมพันธ์กันสักนิดนึง เพราะเป็นช่วงเดือนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันนะ แล้วก็มีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน มีมือที่สามเกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นต้องพูดคุยต้องปรับกันให้มากๆนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่เก้าไม้สำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องเปิดใจกันนะคะ ที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักให้มากที่สุดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างเยอะ ชีวิตรักจะมีปัญหา ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้ล่ะคะ สุขภาพก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียดนะคะ มีเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดหัวเข่านะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่าย ระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวไขมันในเลือดสูงนะคะ ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดี บางคนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วย ฉะนั้นต้องรอบคอบ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่เจ้าชายเหรียญ สุขภาพจะไม่รุนแรงนะคะ แต่ก็จะเป็นโรคเครียด คือเจ้าชายเหรียญคือต้องการหาเงินเยอะๆนะคะ ก็จะเครียดเรื่องการเงินการทองนี่แหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ แต่มองว่าไพ่เจ้าชายเหรียญเป็นไพ่ที่สุขภาพไม่รุนแรง นะคะ แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพได้เร็วนะคะ คนที่เกิดนะคะวันพุธช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จะมีโอกาสที่ดีนะ มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินหรือรายได้ค่อนข้างคล่องตัว ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักนะคะ ก็ยังถือว่ายังมีความสุขหรือยังมีความเข้าใจกันอยู่ แต่ต้องหาเวลาให้กันมากๆ คนที่เกิดนะคะ วันพุธช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ คือผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุน หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสพบรักต่างวัย ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักนะคะ ที่ยังมีความอบอุ่นหรือมีความเข้าใจกันอยู่นะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้น มีเรื่องของการเดินทาง มีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือธุรกิจการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วทำให้สามารถที่จะขยับขยายหรือมีความก้าวหน้ามีข่าวดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ จะเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง อาจจะได้รับรางวัลหรือได้รับของขวัญบางอย่าง รวมถึงอาจจะได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดเป็นเดือนที่จะมีโชคในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักต้องระมัดระวังอ่ะ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามนะคะ เกิดขึ้นในเรื่องของความรักได้ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ คนว่างงานจะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำผลงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีโอกาสนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ถึงจะเป็นเดือนที่เหนื่อย แต่เป็นเดือนที่จะมีความสำเร็จ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ การประมูลงานนะ หรือว่าในเรื่องของการไปติดต่อลูกค้านะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุน หรือจะได้รับโอกาสที่ดี ในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้จะคล่องตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ จากการทำงาน พบรักจากการติดต่องาน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆนะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ การทำงานยังได้รับการสนับสนุนนะคะ หรือผู้ใหญ่ยังเมตตาหรือเอ็นดูอยู่นะส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือมีข่าวการเงินเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของ การไปทำบุญน่ะนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหมุนเงินมาก ฉะนั้นมองว่าหกเหรียญเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นการเงินที่ยังมีเข้ามีออกอยู่ ก็ต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย แต่ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้อยู่ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรัก คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่จะปรับความคิดกันคู่ครองคนรักจะเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปี จะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่ๆนะ บางคนก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจการงานที่ดีมากๆ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความสบายใจ มีความสุขนะคะ ธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการบริการ ธุรกิจอาหารการกินเครื่องดื่มเบเกอรี่ ธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัยถือว่าถูกโฉลกหมดเลยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังคล่องตัวรวมถึงมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างซื้อบ้าน ซื้อรถเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักค่อนข้างดีจะมีข่าวดีมีงานมงคล มีการถือครองทรัพย์สินร่วมกัน รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี เป็นเดือนที่จะมีโชคนะคะ ในเรื่องของการทำงาน คือธุรกิจการงานที่ทำเนี่ยส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนะคะ มีความก้าวหน้า แล้วก็ทำให้มีเรื่องของรายได้ก้อนโตนะคะ หรือมีเรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วย ถือเป็นเดือนที่ส่งผลทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจะพบรักที่ดีมากๆ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ เป็นชีวิตรักที่อยู่ร่วมกันแล้วนะคะ ก็มีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือนำข่าวในเรื่องของการงานหรือการลงทุนมาให้ คือเป็นเดือนที่ธุรกิจการงานค่อนข้างส่งผลในด้านดีนะคะ คือหัวการค้านะคะ แล้วทำออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่ารายได้ยังดีอยู่นะคะ แต่อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างหมุนเงินมาก เพราะไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่ที่หมุนการเงินอยู่แล้ว แต่เป็นการหมุนเงินนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ พูดคุยในเรื่องของความรัก แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆ คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน คือการทำงานนะคะ ไม่ค่อยส่งผลในด้านดี บางคนก็มีแรงกดดันมีความเครียด หรือบางคนก็อาจจะว่างงานอยู่นะคะ หรือบางคนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาด คืออาจจะลาออกจากงานมาเลยนะคะ ด้วยอารมณ์อะนะคะ ทำให้เรื่องของปัญหาการทำงานเกิดขึ้นน่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวัง ค่าใช้จ่ายจะเยอะนะคะ พอไพ่ห้าเหรียญเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ การเงินนะคะ หรือในเรื่องของรายได้จะไม่ค่อยมาก แถมค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเยอะนะคะ แล้วก็จะรั่วไหลออกไปนะคะ ค่อนข้างหนักในช่วงเดือนนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีปัญหากัน ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆ และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพ โรคเครียด โรคทางช่องท้องอ่ะ กระเพาะอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี การงาน การเงินนะคะ มีความโดดเด่นในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดมีโอกาส ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ คือต้องหาเวลานะคะ ไปท่องเที่ยวหรือปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆด้วย คนที่เกิดวันพุธช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะคะ คืออาจจะเป็นเดือนที่หมุนเงินค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะไปทำบุญด้วย ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายด้วยนะคะ รวมถึงนะ อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ช่วยตามกำลังนะคะ ที่มีนะ ก็มองว่าไพ่หกเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีอยู่ แต่ในเรื่องของการเงินจะเป็นไพ่ที่หมุนเงินมาก หรืออาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหยิบยืมเงินด้วย คือเราอาจจะไปหยิบยืมเงิน หรือมีคนมาหยิบยืมเงินเราก็ได้ แต่หกเหรียญเป็นคนที่มีโชค เพราะเป็นคนใจบุญนะคะ คนที่หยิบยืมเงินไปแล้วนะคะ อนาคตนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเอามาคืนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักก็จะเป็นเดือนที่ให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ คือจะพูดคุยกันหรือช่วยเหลือกันนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสุขหรือมีข่าวดีเกิดขึ้น มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามานะคะ คืออย่างที่พูดไปแล้วนะคะ คือไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัย ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการบริการจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างคล่องตัว รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะ คนโสดมีโอกาสพบรัก ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ รวมถึงอาจจะมีข่าวดี มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วย คนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปี มีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงิน คือการเงินนะคะ โชคในเรื่องของการเงินจะเข้ามา บางคนก็การเงินที่มาจากงาน หรือมีโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงทรัพย์สินมีค่าบางอย่างก็อาจจะเข้ามาก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ความรักก็มีความราบรื่นด้วยนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบสาม นะคะ จนถึง ห้าสิบหก ปีนะคะ การลงทุนนะคะ หรือในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้จะส่งผลในด้านดี คือจะมีคนเข้ามานะคะ ทำให้เรามีความคิดที่จะลงทุนหรือเข้ามาให้คำแนะนำในช่วงเดือนนี้ด้วย การงานการเงินยังอยู่ในช่วงเดือนที่ดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องพัฒนานะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะ เป็นเดือนที่จะมีความเครียด มีความกังวลใจนะคะ ในเรื่องของการทำงาน มีปัญหาการเงิน มีภาระหนี้สินนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความรักด้วย แล้วก็ส่งผลในเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบ ถ้ามีคนมาชักชวนไปลงทุนในช่วงเดือนนี้ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง ถ้ามีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันนะคะ คือต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธทุกท่านนะคะ มองว่าในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วการทำงานก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน แต่พอเข้าสู่ปลายเดือนมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินที่ต้องจ่ายออกไป ฉะนั้นก็ต้องรอบคอบในช่วงปลายเดือนนะคะ คิดว่าปัญหาทุกอย่างจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไข และก็สนับสนุนนะคะ ทำให้ได้รับความยุติธรรม หรือได้รับข่าวดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ และขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจกันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ